ยังล็อกอยู่เห็นไหมมันล็อกอยู่มันงัดไม่ได้มันล็อกอยู่อย่างนี้ครับ มันล็อกอย่างนี้เลย ไขควงก็ได้ มีไขควงไหม งัดยังไงก็พังครับเพราะว่ามันล็อกอย่างนี้เลย
ล็อกใช่ไหม
ใช่มันต้องกดอย่างนี้ก่อนถึงจะขึ้นเห็นไหมเนี่ย เจ้าของรถมีไขควงไหมครับ ค้อนมีไหมค้อน มาก่อนนะขอขวานนี่ขอขวานนี่ ขอนี่ได้ไหมเจ้าของรถ
รถกูในเผา
มันกลัวกระโปรงนะอยากจะรักษากระโปรงเขาไว้ครับ
โอเคเดี๋ยวผม
ใครมีถุงมือจับเลยครับถุงมือ
เนี่ยตัวค้ำ ตัวค้ำนี่เลย
โอเคฉะนั้นเนี่ย
อ่า ขอนอก
อย่าให้ให้ดับเพลิงฉีดล้างหน่อย
โอเค ตอนบนบนรูบนรูบน
แบตเตอรี่หมดก็หมดแล้วครับ
นั่นแหละ
จะมีไฟก็ต้องแบตเตอรี่
แล้วแล้ว
ออกน้ำทางนี้ด้วย ออกน้ำทางนี้ด้วย
<laughs>
สี่สองสี่แปดสอสอเจ็ดนี่นะ
หมู่อะไรพี่หมู่หนึ่งไม่หมู่หนึ่งโอเคพี่ผมกิน
ที่มันวิ่งมาตอนมันเกิดเหตุเป็นไงครับตอนเกิดเหตุ
อ๋อ ก็คือสตาร์ทอยู่แล้วไฟลุกเลยครับ
ติดแก๊สอะไรครับเนี่ยครับ
ติด แอล พี จี ครับ
อ๋อไฟพอสตาร์ทไฟลุกเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ก่อนหน้าเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
ไม่เคยเลยครับ
เพิ่งครั้งแรกเนาะติดแก๊สมานานแล้วครับพี่
แก๊สมา ก็ สามสามปีได้
เพิ่งเกิดเหตุเลย
ครับใช่
อ่ะแล้วแล้วตอน ตอนหลังเกิดเหตุแล้วพี่ทำไงครับ
ยังยังไม่แน่ใจครับ
ไม่พอหลังจากเกิดเหตุตอนไฟลุกพี่
อ๋อหลังจากเกิดเหตุใช่ไหม ก็ผมจะมาเปิดฝากระโปรงแต่มันไม่ทัน ไม่ทันก็วิ่งไปที่ฟิตเนสตรงเนี้ย แล้วก็ไปแจ้งเขาให้ช่วยขับรถไป แจ้งสำนักงานใหญ่
เต้เดี๋ยวส่งไลน์เต้ทะเบียนให้ด้วย
<laughs>